สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็คาราคาซังมันนานมากนะครับ สี่สิบ กว่าปีได้แล้วมั้งครับ
ใช่ค่ะ นานมากจริงๆ เป็นเรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องคนไทยเราเองที่จังหวัดสระแก้ว
ครับ แถวแถวชายแดนไทยกัมพูชาเลย คือมีเอกสารสิทธิ์นะครับ แต่ว่าเอ่อกลับเข้าไปใช้ประโยชน์ที่ดินตัวเองไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามีชาวกัมพูชาเข้ามาอาศัยอยู่ มาทำกินอยู่ในพื้นที่นั้นมานานมากแล้ว
มันเป็นสถานการณ์ที่เอ่อผมว่าน่าเห็นใจมาก ๆ นะครับ โดยเฉพาะที่บ้านอ่างศิลา แล้วก็ที่สำคัญเลยคือบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง
ใช่ค่ะ พื้นที่นั้นเลย ซึ่งมันมีเรื่องราวมีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวพันกับช่วงหลังสงครามในกัมพูชาด้วยนะคะ ยิ่งทำให้เรื่องมันเอ่อซับซ้อนไปอีก
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ส่วนใหญ่มาจากการลงพื้นที่รายงานข่าวของทางเว็บไซต์ เจ็ดสิบเจ็ด ข่าวเด็ด เขานำเสนอผ่านรายการใน YouTube ช่อง Top News Live นะครับ
อ๋อค่ะ
เขาลงไปคุยกับชาวบ้านโดยตรงเลย แล้วก็ติดตามความคืบหน้าล่าสุดด้วย ที่ตอนนี้เหมือนว่าเอ่อทางกองทัพได้เข้าไปจัดการแล้ว
ค่ะ ก็ดีเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยอยากจะชวนมาลองดูเรื่องนี้กันให้รอบด้านหน่อยนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วต้นตอมันคืออะไรกันแน่ แล้วชาวบ้านเขาเจออะไรมาบ้างตลอด สี่สิบ ปีเนี่ย แล้วตอนนี้ที่ทหารเข้าไปเขาทำอะไรกัน แล้วมันจะนำไปสู่ทางออกจริง ๆ ได้ไหม
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มตรงใจกลางปัญหาก่อนเลย พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นมายังไงทำไมเรื่องสิทธิดินมันถึงได้เอ่อทับซ้อนกันขนาดนี้ครับ
พื้นที่หลักๆ เลยนะคะ คือที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูงสระแก้ว อย่างที่บอกไปคือมันติดชายแดนเลย ทีนี้ต้องเข้าใจบริบทนิดนึงว่า หลังสงครามล้างเผ่าพันธุ์ในกัมพูชาเนี่ยเอ่อพื้นที่แถวเนี้ยเคยเป็นจุดรองรับผู้อพยพชาวกัมพูชามาก่อนค่ะ มีการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องสิทธิดินของคนไทยล่ะครับ
คืออย่างนี้ค่ะ มีชาวบ้านไทยอยู่ ห้าสิบสอง ราย ที่เขามีเอกสารยืนยันสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้ แบบว่าถูกต้องตามกฎหมายไทยเลยนะ
ครับ
ทั้งที่เป็นสคหนึ่งคือใบแจ้งครอบครองเบื้องต้น กับนสสามที่เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ซึ่งก็ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรเลยค่ะ
รวมๆแล้วที่ดินเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ รวมๆทั้งหมดก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าไร่เกือบเกือบสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่ประมาณนั้นเลยอะค่ะ
โอ้โห มีเอกสารชัดเจนขนาดนี้ แต่ทำไมถึงเข้าทำกินไม่ได้ล่ะครับ
ปัญหามันเริ่มตั้งแต่ช่วงสงครามนั่นแหละค่ะ ช่วงอพยพก็มีชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อย ที่ข้ามมาแล้วก็เข้ามาปักหลักอาศัยทำกินในพื้นที่นี้ไปเลย
อืม
ทีนี้พอสถานการณ์มันเริ่มคลี่คลาย มีการจัดตั้งศูนย์อพยพใหญ่ ๆ ที่อื่น อย่างไซทูเขาอีด่างเพื่อจะย้ายคนไปรวมกัน แต่ก็มีชาวกัมพูชาบางส่วนที่เขาไม่ได้ย้ายตามไปด้วยนะคะ ก็ปักหลักอยู่ตรงนั้นต่อในที่ดินของคนไทยนี่แหละค่ะ
แล้วก็อยู่ยาวมาเลย
อยู่ยาวมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ สี่สิบ กว่าปีแล้วก็ไม่ยอมย้ายออกไปไหน
โห สี่สิบ กว่าปีนี่มันมันนานมากจริง ๆ นะครับ ผลกระทบกับชาวบ้านไทยเจ้าของที่นี่คงต้องพูดถึงเลย
หนักมากค่ะ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เลยนะคะ อย่างแรกเลย เรื่องพื้นฐานสุดๆ คือการทำมาหากิน
ครับ
เจ้าของที่แท้ๆ กลับเข้าไปทำนาไม่ได้ หรือใช้ประโยชน์ในที่ดินตัวเองได้เต็มที่ อย่างเคส ป้าคำผินอุปันเนี่ยค่ะ มีที่ดิน เจ็ดสิบห้า ไร่ตามเอกสารนะคะ
ครับ
แต่เอาเข้าจริงทำกินได้แค่ประมาณ ยี่สิบ ไร่เองค่ะ เพราะส่วนที่เหลือโดนคนอื่นครอบครองไปแล้ว บางทีก็มีรั้วลวดหนามเก่าๆกั้นไว้อีก
แค่ทำกินไม่ได้นี่ก็น่าเจ็บใจแล้วนะครับ แต่นี่ยังมีเรื่องว่าถูกข่มขู่ด้วยอาวุธอะไรแบบนี้อีกแหละครับ
อันนี้ก็น่ากังวลมากค่ะ ชาวบ้านหลายคนเล่าตรงกันเลย ทั้งคุณอติพัฒน์เสมาทอง หรือป้าคำผินเองก็เจอ คือเวลาพยายามจะเข้าไปในที่ดินตัวเองอะค่ะ ก็จะเจอเอ่ออาจจะเป็นทหารเขมรหรือชาวเขมรที่เขาอ้างสิทธิ์ในที่ดินนั่นแหละ
ครับ
เอาปืนมาขู่มาไล่ ไม่ให้เข้าไป บางทีแบบต้องถอยรถไถกลับออกมาเลยก็มี มันกระทบความปลอดภัยในชีวิตเลยนะคะ
มีกรณีที่แบบเจ้าของที่ต้องไปเช่าที่ดินตัวเองจากคนที่มาบุกรุก อันนี้มีจริงเหรอครับ มันฟังดูไม่น่าเชื่อเลย
มีค่ะ มีจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันสะท้อนความรู้สึก อัดอั้นตันใจมาก ๆ เลยนะคะ ความคับข้องใจของชาวบ้านอย่างที่คุณประสิทธิ์จันทมาใช้คำว่า อุกอ่างเหลือเกิน
อุกอ่าง
ใช่ค่ะ คือมันทั้งอึดอัด พูดไม่ออก ทำอะไรก็ไม่ได้ ทั้งๆที่รู้ว่านี่แผ่นดินเรามรดกเราแท้ๆ
และตลอด สี่สิบ ปีนี้คือไม่ได้มีการร้องเรียนหรือพยายามทำอะไรเลยเหรอครับ
โอ้ยร้องเรียนตลอดค่ะ ร้องกันมาหลายยุคหลายสมัยมาก ตั้งแต่ระดับอำเภอโคกสูงเลย ไปถึงศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัด แจ้งเรื่องไปกองกำลังบูรพาที่ดูแลชายแดน หรือแม้แต่ส่งเรื่องไปทำเนียบรัฐบาลก็เคยค่ะ
ครับ แล้วผลเป็นไงครับ
ก็ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังสักทีค่ะ เหมือนเรื่องมันก็เงียบๆไป จนกระทั่งล่าสุดนี่แหละค่ะ ที่เริ่มมีการเคลื่อนไหว ครั้งใหญ่จริง ๆ จังๆ
ฟังดูแล้วแต่ละครอบครัวคงมีเรื่องราวความเดือดร้อนที่เอ่อหนักหนาต่างกันไป แต่แก่นมันคือเรื่องสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินตัวเอง ลองยกตัวอย่างเคสที่แบบชัดๆ ที่สะท้อนปัญหาได้ดีสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อย่างคุณอธิพัฒน์เสมาทองที่ดินสคหนึ่งสี่แปดไร่ติดหลักเขต สี่สิบเจ็ด เลยนะคะ อันเนี้ยชัดเลย
ครับ ติดหลักเขตเลย
ใช่ค่ะ ถูกยึดครองมา สี่สิบ กว่าปีเขาเล่าว่าสมัยก่อนนู้นตอนมีศูนย์อพยพ พอเริ่มมีการค้าขายกัน ชาวกัมพูชาบางส่วนก็ออกมาปักหลักนอกศูนย์ ก็คือในที่ดินคนไทยนี่แหละค่ะ แล้วก็ยึดเอาแนวรั้วลวดหนามเก่าๆที่เคยมีนะคะ เป็นเส้นแบ่งเขตแดนไปเลย ทั้งที่หลักเขตจริง ๆ มันอยู่ถัดออกไปอีก
อ๋อ เข้าใจแล้ว
หรืออย่างป้าคำผินที่เราพูดถึงไปแล้วที่ดิน เจ็ดสิบห้า ไร่อยู่ระหว่างหลักเขต สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด อันนี้ก็ชัดค่ะ คือในที่ดินของป้าเนี่ยมีการสร้างบ้านสร้างโกดังเหมือนเป็นชุมชนย่อยๆของชาวกัมพูชาไปแล้ว
สร้างถาวรเลย
ใช่ค่ะ พอป้าจะเข้าไปทำนาในส่วนที่ยังพอเข้าได้ก็เจอข่มขู่ด้วยปืนอย่างที่เล่า ป้าแกก็ได้แต่รอรอว่าเมื่อไหร่ทหารจะมาเคลียร์ให้ชัดเจนตามหลักเขตจริงๆสักที
เห็นภาพเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่เข้ามาทำกินชั่วคราว แต่มันกลายเป็นการตั้งรกรากไปแล้ว แล้วอย่างคุณประสิทธิ์จันทมาที่บอกว่าอุกอ่างล่ะครับ เป็นยังไง
คุณประสิทธิ์มีที่ดิน ห้าสิบ ไร่ค่ะ อยู่ระหว่างหลักเขต สี่สิบแปด ถึง สี่สิบเก้า เขาจะเล่าในมุมของความยากลำบากในการใช้ชีวิตทำกินติดกับชาวกัมพูชาที่ครอบครองที่อยู่ คือมันมีปัญหาจุกจิกตลอด เรื่องแย่งน้ำทำนาบ้าง การสื่อสารที่พูดกันคนละภาษา แล้วก็มีความกลัว ความหวาดระแวง กลัวจะมีเรื่องรุนแรง กลัวกับระเบิดเก่าๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
สุดท้ายก็ต้องยอมยอมไปทำอะไรมากไม่ได้จริงๆค่ะ
ครับ ยังมีอีกเคสหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณจิดาภาสิทธิพล ที่ดิน สี่สิบแปด ไร่ ติดหลักเขต สี่สิบเจ็ด เหมือนกัน อันนี้ก็เห็นกับตาเลยค่ะว่า ในที่ดินตัวเองเนี่ยมีชาวกัมพูชามาสร้างตึกสร้างโกดัง แล้วเปิดเป็นตลาดค้าขายกันเลย
ในที่ของเราเลย
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่หลักเขตแดนมันก็ปักอยู่ตรงนั้นเห็นเห็นอยู่
ฟังดูแล้วความเดือดร้อนของชาวบ้านทั้งหมดนี้มันผูกอยู่กับปัญหาใหญ่กว่านั้นเลย คือเรื่องแนวเขตแดนที่ไม่ตรงกันนี้เองนะครับ ทำไมมันถึงยืดเยื้อมาได้ขนาดนี้ครับ มันตีความต่างกันยังไง
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจมันอยู่ตรงนั้นเลย เรื่องแนวเขตนั่นแหละ คือมันมีการอ้างอิงที่ต่างกันอยู่สองแบบ ฝ่ายไทยเราเนี่ย เรายึดตามหลักเขตแดนสากลนะคะ International Boundary Marker ที่มีการสำรวจปักปันกันไว้ชัดเจนระหว่างสองประเทศ มีหลักเขตเป็นหมุดจริงๆ ปักอยู่เลยตั้งแต่หลักเขต สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ไล่ไปเรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งถ้าดูตามแนวหลักเขตพวกนี้ พื้นที่ที่เป็นปัญหาทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทยชัดเจนมากค่ะ
แต่ทางฝั่งกัมพูชาเขาไม่ได้ยึดตามหลักเขตสากลเหรอครับ เขาอ้างอะไรเป็นหลัก
เขาไปอ้างอิงแนวรั้วลวดหนามเดิมค่ะ ซึ่งรั้วนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นรั้วที่ฝ่ายไทยเคยทำไว้ชั่วคราวนานมาแล้วนะคะ
อ๋อ รั้วชั่วคราว
ใช่ค่ะ สมัยที่มีปัญหาความมั่นคง มีการสู้รบ อาจจะมีทหารเวียดนามเข้ามาในพื้นที่อะไรทำนองนั้น มันไม่ใช่แนวเขตแดนถาวรตามข้อตกลงระหว่างประเทศเลย
ครับ
แต่พอชาวกัมพูชาเขาเข้ามาอยู่หลังแนวรั้วนี้นานๆเข้า ก็เลยเหมือนกับว่ายึดเอาแนวรั้วชั่วคราวอันนั้นแหละ เป็นเส้นแบ่งเขตแดนไปเลย โดยไม่สนใจหลักเขตสากลที่มีอยู่จริงๆ
พอจะอธิบายแนวหลักเขตที่ถูกต้องให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมครับว่าจากหลักเขต สี่สิบหก ถึง ห้าสิบ มันครอบคลุมพื้นที่ประมาณไหนบ้าง
ได้ค่ะ ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ แนวหลักเขตที่เกี่ยวข้องกับเคสนี้ มันจะเริ่มจากหลักเขตที่ สี่สิบหก จะอยู่แถวแถวบ้านหนองจัน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง
ครับ
จากนั้นก็จะเป็นหลักเขตที่ สี่สิบเจ็ด พอข้ามคลองห้วยที่เป็นแนวน้ำธรรมชาติไปอีกนิด ก็จะเป็นหลักเขตที่ สี่สิบแปด ซึ่งตรงนี้จะเริ่มเข้าเขตตำบลป่าไร่อำเภออรัญประเทศแล้วค่ะ
อ๋อเข้าอลันแล้ว
ใช่ค่ะ จากนั้นแนวเขตก็จะวิ่งต่อไป หลักเขตที่ สี่สิบเก้า อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านป่าไร่ใหม่ แล้วก็ไปจนถึงหลักเขตที่ ห้าสิบ ตรงสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา ที่ด่านคลองลึกอำเภออรัญประเทศที่เราคุ้นๆกันนั่นแหละค่ะ
ครับ
ประเด็นสำคัญคือที่ดินของชาวบ้านทั้ง ห้าสิบสอง รายที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ภายในแนวเส้นที่ลากเชื่อมระหว่างหลักเขตเหล่านี้ ซึ่งมันคือฝั่งไทยชัดเจนค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าตามหลักสากลแล้ว ที่ดินอยู่ฝั่งไทยแน่นอน แต่การยึดถือที่ต่างกัน เรื่องแนวรั้วเก่ากับหลักเขตจริงนี่แหละ คือปมที่ทำให้เรื่องมันคาราคาซังมา สี่สิบ ปี
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งล่าสุดนี่แหละ ที่ทางกองทัพต้องเข้ามาจัดการแล้ว
ใช่ค่ะ สถานการณ์มันคงถึงจุดที่เอ่อต้องจัดการอย่างจริงจังแล้วล่ะค่ะ ประกอบกับอาจจะมีปัจจัยเรื่องความตึงเครียดอื่นๆ ตามแนวชายแดนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้กองทัพภาคที่หนึ่งได้รับคำสั่งให้เข้ามาดำเนินการ
ครับ
เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือ ผลักดันทั้งทหารทั้งพลเรือน ชาวกัมพูชาที่เข้ามาอยู่ในเขตอธิปไตยของไทย ให้ออกไปอยู่หลังแนวเขตแดนที่ถูกต้องตามหลักสากล
แล้ววิธีการที่ทางทหารใช้ในการดำเนินการครั้งนี้คืออะไรครับ เห็นว่ามีการทำรั้ว
ใช่ค่ะ เท่าที่ทราบจากข่าววิธีการหลักๆ คือ ส่งกำลังทหารเข้าไปในพื้นที่ แล้วก็ทำการวางแนวรั้วลวดหนามค่ะ เป็นแบบหีบเพลงหรือที่เรียกว่า Concertina Wire นะคะ
อ๋อ ครับครับ
ปักไปตามแนวเส้น เขตแดนที่แท้จริงเลยตามหลักเขตสากล เพื่อสร้างเป็นแนวป้องกัน แล้วก็แสดงอาณาเขตให้มันชัดเจน ป้องกันการรุกล้ำกลับเข้ามาอีก
แล้วสถานการณ์ตอนนี้ในพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับ การวางรั้วคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว มีปัญหาอะไรไหม
ตอนนี้ทหารก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องในพื้นที่นะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย แล้วก็ให้การทำงานมันราบรื่นนะคะ ก็มีการประกาศห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในบริเวณนั้นชั่วคราว
ครับ
ส่วนทางฝั่งชาวกัมพูชา ก็มีข่าวว่ามีการรวมตัวกัน แสดงท่าทีไม่พอใจหรือกดดันอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรนะคะ การวางรั้วก็ยังดำเนินต่อไปตามแผนค่ะ
พอทหารเข้ามาจัดการแบบนี้ ชาวบ้านไทยเจ้าของที่เขารู้สึกยังไงกันบ้างครับตอนนี้
โอ้ยชาวบ้านนี่ดีใจกันมากค่ะ ใช้คำว่าดีใจมากกันทุกคนเลยจริง ๆ เป็นความรู้สึกที่แบบ รอคอยมานานมาก สี่สิบ กว่าปี
ครับ เข้าใจเลย
ที่ต้องทนเห็นที่ดินตัวเองถูกคนอื่นเอาไป แล้วตัวเองทำอะไรไม่ได้ พอทหารจากกองทัพภาคที่หนึ่งเข้ามาจัดการจริงจังแบบนี้ ก็เหมือนเป็นความหวังครั้งใหญ่เลยค่ะ ที่รอมาทั้งชีวิต มีการขอบคุณทหารกันยกใหญ่เลย
ครับ คงเหมือนยกภูเขาออกจากอกจริง ๆ และสิ่งที่ชาวบ้านเขาคาดหวัง หรืออยากจะเรียกร้องจากการดำเนินการครั้งนี้ มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ความต้องการหลักๆ เลยนะคะ และสำคัญที่สุดของชาวบ้านตอนนี้ คืออยากให้การดำเนินการครั้งนี้มันจบแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยค่ะ
เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ใช่ค่ะ อยากให้มีการสร้างเป็นรั้วถาวรที่แข็งแรงชัดเจนไปเลย ตามแนวหลักเขตแดนที่ถูกต้องตั้งแต่ สี่สิบหก ไปจน ห้าสิบ เลย เพื่อให้ปัญหารุกล้ำนี้มันจบจริงๆเสียที แล้วพวกเขาก็จะสามารถกลับเข้าไปทำมาหากิน ในที่ดินมรดกบรรพบุรุษอย่างปกติสุข ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวาดระแวงอีกต่อไป
ครับ มันคือการทวงคืนแผ่นดิน
ใช่ค่ะ เป็นสมบัติครอบครัว ซึ่งบางครอบครัวเนี่ย เจ้าของเดิมตามเอกสารสิทธิ์ก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ สาม ราย ตอนนี้ก็เป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน เป็นทายาทที่ต้องมารับช่วงต่อทวงคืนสิทธิ์นี้แทน ชาวบ้านก็เลยฝากความหวังไว้กับทางแม่ทัพภาคที่หนึ่งมากๆเลยค่ะ วิงวอนขอให้ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้สำเร็จให้มันเบ็ดเสร็จจริงๆ
มีการย้ำด้วยใช่ไหมครับว่าฝ่ายไทยเราไม่ได้ไปรุกรานใครก่อนเลยนะ มีแต่เราที่ถูกรุกรานมาตลอด
ถูกต้องค่ะ
และหลักเขตแดนก็คือพยานที่ชัดเจนที่สุด
ใช่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านพูดและรู้สึกแบบนั้นจริงๆ เพราะเขามั่นใจในหลักฐานที่มีคือหลักเขตแดนสากล แล้วก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทหารกำลังทำอยู่ คือการปกป้องอธิปไตย แล้วก็ทวงคืนสิทธิ์อันชอบธรรมให้คนไทย ไม่ใช่การไปรุกรานใครเลยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ สถานการณ์ที่ดูเหมือนจะมืดมนมานานกว่า สี่สิบ ปีสำหรับชาวบ้านไทย ห้าสิบสอง รายที่สระแก้ว ที่เข้าทำกินในที่ดินตัวเองไม่ได้เพราะถูกชาวกัมพูชาครอบครอง ตอนนี้ก็เหมือนจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว
ค่ะกากการนี้กองทัพภาคที่หนึ่งเข้าไปดำเนินการผลักดัน แล้วก็เตรียมจะสร้างแนวรั้วตามหลักเขตแดนสากลที่ถูกต้อง
ครับ มันเป็นความขัดแย้งที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ มีหลายมิติมาก ทั้งเรื่องสิทธิ์ในที่ดินตามกฎหมายไทย
ใช่ค่ะ บริบทประวัติศาสตร์พื้นที่ชายแดนที่เคยเป็นศูนย์อพยพ
และที่สำคัญคือปัญหาเรื่องการตีความการยอมรับแนวเส้นเขตแดนระหว่างประเทศ
ค่ะ ซึ่งการดำเนินการของทหารครั้งนี้ก็ถือเป็นก้าวที่สำคัญมาก ๆ ที่อาจจะนำไปสู่การคลี่คลายปัญหาที่ค้างคามานานหลายสิบปีได้จริง ๆ
ก็น่าคิดต่อนะครับว่า การปักบันเขตแดนให้มันชัดเจนขึ้น ด้วยการใช้กำลังทหาร การสร้างรั้วลวดหนามครั้งนี้เนี่ย แม้จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องการรุกล้ำได้ แต่มันจะนำไปสู่ความเข้าใจการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขที่แท้จริงในระยะยาวได้หรือเปล่า
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากและท้าทายมากๆค่ะ เพราะการแก้ปัญหาด้วยมาตรการความมั่นคง หรือการสร้างสิ่งกีดขวางทางกายภาพเนี่ย มันอาจจะช่วยจัดการปัญหาการละเมิดอธิปไตยได้ในระยะสั้นๆนะคะ
ครับ
แต่คำถามคือมันจะช่วยสร้างความไว้วางใจหรือลดความตึงเครียดที่มันหยั่งรากลึกอยู่ในความสัมพันธ์ของผู้คนตามแนวชายแดนได้จริงๆไหม หรือมันจะเป็นแค่การเปลี่ยนรูปแบบของปัญหาไปเท่านั้นเอง
หรือบางทีเราอาจจะต้องมองให้ไกลกว่าแค่เรื่องรั้วกับทหาร ว่ามันพอจะมีแนวทางอื่นอีกไหม ในการจัดการความขัดแย้งที่ซับซ้อนมากๆ เรื่องที่ดิน เรื่องเส้นเขตแดนแบบนี้
อืม
ที่จะนำไปสู่ทางออกที่ทุกฝ่ายยอมรับได้มากขึ้น หรืออย่างน้อยก็ลดผลกระทบต่อชีวิตชาวบ้านธรรมดาทั้งสองฝั่งให้ได้มากที่สุด
เป็นประเด็นที่ต้องอาศัยการพิจารณาอย่างรอบด้านจริง ๆ ค่ะ ทั้งมิติความมั่นคง มิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือมิติด้านมนุษยธรรม
ครับ
และผลกระทบต่อวิถีชีวิตของผู้คนจริง ๆ ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนแห่งนี้ ซึ่งเขาต้องการทางออกที่ยั่งยืนในระยะยาวจริง ๆ ค่ะ